ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับเสียงที่บรรดาท่านพุทธบริษัทได้ฟังอยู่นี้ เป็นเสียงต้นเทป ของหนังสืออ่านเล่นเล่มที่สี่ สำหรับในตอนนี้ที่ใช้ต้องใช้เสียงเป็นต้นฉบับ ก็เพราะเขียนไม่ไหว เขียนไปเขียนมาเพียงหน้าแค่หน้าหน้าครึ่งกระดาษ ก็ปรากฏว่า ตาไม่เห็นเส้นหมึก ต้องเลิกเขียน ไปใช้การบันทึกเสียงแทน การบันทึกเสียงนี่ก็เหมือนกันบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลานี้ร่างกายก็ยังป่วย เสียงไม่มีการทรงตัวเสียงแห้งเสียงแหบ แต่ก็เพื่อประโยชน์ในการเขียนก็ใช้ได้ วันนี้ก็จะขอพูดเรื่อง การแจกของคนน้ำท่วม แต่ความจริงเรื่องน้ำท่วมปีนี้ Watthasung ก็ท่วมท่วมสองระลอกติดกัน น้ำเก่ามาไปไม่ทันหมดน้ำใหม่ก็มาต่ออีก งานก่อสร้างต้องหยุดชะงักไปสี่เดือน ก็เป็นว่าคนน้ำท่วมจะไปแจกของคนน้ำท่วมก็ไปไม่ไหว และบริการที่สองคนพูดเองก็ป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนัก <coughs> ก็เป็นว่า จะไปแจกคนอื่นไม่ได้ก็ต้องแจกกันในบ้าน นั่นคือว่าเด็กของลูกชาวน้ำท่วม มาเรียนหนังสืออยู่ที่ Watthasung โรงเรียนพระสุธรรมยานเถระประมาณเกือบสามร้อยคน จริงๆแล้วก็ถึงสามร้อยคน แต่ว่าเธอลาออกไปเสียบ้างให้ออกไปบ้างเพราะความประพฤติบกพร่อง ที่ดีก็เหลืออยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบคนเศษ ทั้งหมดนี้ทางวัดรับเลี้ยง เลี้ยงอาหารให้เสื้อผ้าให้ยารักษาโรค ให้อุปกรณ์การศึกษาเสียค่าเราเรียนให้เสร็จจ้างครูสอนให้ด้วย เมื่อน้ำท่วมมาแล้วปรากฏว่าท่านย่ามีคำสั่ง ว่าสามเทอมนี้ ไม่เก็บทุกอย่างแก่นักเรียน ให้เลี้ยงทุกเลี้ยงทุกอย่างหมด แม้แต่ค่าอาหารที่เคยผ่อนคลายมาบ้าง คือปกตินักเรียนหอพัก ให้ผู้ปกครองจ่ายค่าอาหารมาบ้างแต่ก็ไม่พอ ส่วนนั้นก็ยกไปวัดจ่ายหมด เป็นอันว่านักเรียนทั้งหมด ที่มีอยู่ วัดต้องสงเคราะห์เทอมละล้านเศษ แต่เงินทองที่จะได้มาทั้งหมดก็อาศัยบรรดาลูกหลานและบรรดาพุทธบริษัทช่วยกัน เมื่อวันที่สิบแปดธันวาธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็แจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าห่ม ผ้าห่มนี่แจกเป็นสองระลอกคือระลอกที่หนึ่งแจกแจกกับนักเรียนสองสามร้อยผืน ระลอกที่สองแจกกับผู้ปกครองของนักเรียนอีกสามร้อยผืนรวมเป็นผ้าห่มหกร้อยผืน เครื่องแต่งตัวที่บรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์มา แจกไปคราวนี้โดยประมาณ สองพัน ชุดเศษ คือว่าให้กับนักเรียนด้วยให้ไปส่งให้กับผู้ปกครองด้วย ก็รวมความว่าของที่ท่านทั้งหลายให้มา ได้จัดจ่ายไปแล้ว สำหรับผ้าห่มนั้น เมื่อไปซอยสายลมต้นเดือนธันวาคม นุสมน เธอถวายมาร้อยผืน เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าไม่พอ จึงสั่งให้เดือนฉายคอมันเนื้อเดือนฉายบุญนาคคนเดียวกัน จัดซื้ออีกสองร้อยผืนคิดว่าจะออกสตังเอง ก็พอดีเดือนฉายกับพวกใครบ้างก็ไม่ทราบ ช่วยกันออกครบสองอีกสองร้อยผืน เมื่อพิจารณาแล้วเห็นว่าเด็กที่แรกคิดจะมาแจก บรรดาผู้ปกครอง ก็ปรากฏว่าบรรดาเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ ไม่มีผ้าจะห่ม เพราะว่าทุนเดิมของเธอน้อยอยู่แล้ว ก็เลยแจกนักเรียนเกือบสามร้อยผืนขาดนิดหน่อย แล้วก็สั่งจ่ายให้แก่บิดามารดาอีกสองสามร้อยผืนเป็นหกร้อยผืนด้วยกัน สำหรับการแจกเสื้อแจกผ้าแจกผ้าห่ม ให้แก่นักเรียน บรรดานักเรียนด้วยแล้วก็บิดามารดาของเธอด้วยผู้ปกครองด้วย บรรดาท่านนั้นหลายอาจจะคิดว่า มีอานิสงส์เป็นประการใด ทั้งนี้ก็ขอให้ดูเรื่องราวของอังคุละเทพบุตร ในสมัยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ ในขณะนั้นที่องค์สมเด็จพระบรมครู ขึ้นไปแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดา เมื่อไปถึงดาวดึงส์ครั้งแรกแรกไปถึง ก็ปรากฏว่ามีเทวดาสององค์คืออินทกะเทพบุตรกับอังคุละเทพบุตร ทั้งสองท่านมาก่อนเทวดาอื่น ทั้งนี้พระอินทร์ท่านรับอยู่ก่อนนะ เมื่อพระอินทร์ท่านรับอยู่ก่อนแต่ว่าสององค์นี้อยู่ใกล้ไม่เห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขึ้นไป ก็มาก่อนเทวดาอื่นท่านอิงอังกุละเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างซ้าย อินทกะเทพบุตรนั่งข้างพระบาทข้างขวา ต่อมาเมื่อเทวดาองค์อื่นมาอังกุละเทพบุตรก็ถอย อินทกะนั่งที่เดิม เมื่อเทวดามาหมดดาวดึงส์ปรากฏว่าอังกุละเทพบุตรอยู่ท้ายสุด เป็นเทวดาหางแถว อินทกะเทพบุตรเป็นเทวดาหัวแถวตามเดิม พระพุทธเจ้าหวังจะประกาศ ผลของการบำเพ็ญกุศลนอกพระพุทธศาสนา กับในพระพุทธศาสนาให้บรรดาประชาชนทราบ จึงทรงบันดาลเสียงพระองค์ด้วยเสียงเทวดาด้วยที่สนทนากัน ให้ดังถึงเมืองมนุษย์ ให้คนที่อยู่ที่เมืองพาราณสีทั้งหมดคอยพระองค์อยู่หลายโกฏ ได้ยินได้ฟังทั้งหมด สมเด็จพระบรมสุคตจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอังกุละ เมื่อตถาคตมาถึงตอนแรก เธอนั่งข้างพระบาทข้างซ้ายของตถาคต ครั้นเทวดาทั้งองค์อื่นมาหมดดาวดึงส์ เธอเป็นเทวดาท้ายแถวนั่งไกลที่สุด อยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์ เธอทำบุญอะไรไว้ อังกุละเทพบุตรจึงกราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ในสมัยที่เป็นมนุษย์ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมหาเศรษฐี เวลานั้นคนมีอายุแปดหมื่นปี อีกสองหมื่นปีท้ายจะใกล้จะตาย ให้ตั้งโรงทานแปดสิบแห่ง หนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งแห่งหนึ่งโยชน์ตั้งหนึ่งแห่ง ให้ทานคนยากจนคนกำพร้าคนเดินทาง ทั้งกลางวันและกลางคืน สิ้นเวลาสองหมื่นปี แต่อาศัยว่าเวลานั้นไม่มีพระพุทธศาสนา คนทั้งหมดไม่มีศีลไม่มีธรรม จึงเป็นยังได้อานิสงส์น้อยเกิดมาตายจากความเป็นมนุษย์ เมื่อเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เป็นเทวดาที่มีบุญน้อยที่สุดแต่ว่าก็มีวิมานทองคำเกลี้ยงมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร นี่แหละบรรดาท่านผู้รับฟัง แม้แต่การบำเพ็ญกุศลแจกแก่คนที่ไร้ศีลไร้ธรรม ยังเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้มีวิมานทองคำเกลี้ยง มีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวาร แต่ได้ว่าสำหรับเด็กที่ท่านแจกเด็กนักเรียนสุธรรมพระสุธรรมยานวิทยา Watthasung เด็กทั้งหมดที่จะเข้าโรงเรียน จะต้องสอบการฝึกกรรมฐานให้ได้ก่อน ถ้าได้กำลังมโนยิทธิได้พอสมควร จึงจะเข้าได้แล้วก็ต้องมีการซักซ้อมกันทุกกึ่งเดือน ครึ่งเดือนจะมีการซ้อมกรรมซ้อมกรรมฐานกันครั้งหนึ่ง และกฎระเบียบของโรงเรียนนี้ อันดับแรกนักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติอยู่ในสังหวัตถุสี่ได้ คือหนึ่งรู้จักการสงเคราะห์ สองพูดดี สามช่วยเหลือการงานสี่ไม่ถือตัว แล้วก็ต้องพยายามทรงในพรหมวิหารสี่คือเมตตาความรักกรุณาความสงสาร มุตุตาไม่อิจฉาริษยาใครเห็นใครได้ดีพลอยยินดีด้วย อุเบกขาวางเฉยเมื่อเคราะห์กรรมเข้ามาถึง แล้วก็ต้องมีกรรมบทสิบปฏิบัติคือไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พูดผิดในกามและไม่ดื่มสุราเมรัย ทางกายทางวาจาก็ไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบ ไม่ยุเขาแตกกันไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหล ทางใจไม่อยากได้ทรัพย์สินของใครโดยไม่ชอบธรรม ไม่พยาบาทจองล้างจองผลาญใครมีความเห็นตรงตามคำสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่เป็นคุณธรรมของนักเรียน พุทธมยานวิทยา Watthasung ก็รวมความว่าเด็กทั้งหมดมีศีลมีธรรมมีสมาธิพอสมควร การพลั้งพลาดไปบ้างเป็นของธรรมดาของปุถุชน ฉะนั้นการบำเพ็ญกุศลของบรรดาท่านพุทธบริษัท ถึงแม้ว่าบิดามารดาของเธอจะบกพร่องบ้าง แต่ว่าเด็กก็ตั้งอยู่ในเกณฑ์มีความประพฤติดีมีศีลมีธรรมพอสมควร ฉะนั้นอานิสงส์ที่จะพึงได้รับจากการแจกเด็ก ก็เห็นจะเป็นอย่างน้อยที่สุด ท่านต้องได้สวรรค์ชั้นดาวดึงส์แน่นอน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงและลูกหลานทุกคนที่บำเพ็ญกุศลมาสงเคราะห์มา ก็เป็นคนมีศีลมีธรรมอยู่แล้ว มีศีลเป็นปกติมีสมาธิเป็นปกติมีการให้ทานเป็นปกติเจริญภาวนาเป็นปกติ ตนเองมีอานิสงส์ใหญ่อยู่แล้ว ให้มาเสริมในการให้ทานอย่างนี้ผลของความดีก็ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็รวมความว่าการให้ทานกับเด็กที่ทรงศีลทรงธรรมทรงสมาธิตามสมควร ย่อมมีอานิสงส์สูงกว่าผลของอังกุละเทพบุตร ตอนนี้เมื่อพูดถึงอังกุละเทพบุตรก็ขอพูดถึงอินทกะเทพบุตรด้วย เป็นเทวดาที่สมัยพระพุทธเจ้าพบ ท่านอินทกะเทพบุตรนั่นเวลาที่พระพุทธเจ้า ทรงประทับอยู่ เข้าไปถึงใหม่ๆเธอนั่งข้างขวามือ ใกล้พระบาทของพระพุทธเจ้า ในเมื่อเทวดามาทั้งหมดดาวดึงส์ ท่านอินทกะเทพบุตรก็ไม่ถอยให้ใคร ก็ถือว่าเป็นเทวดาผู้มีศักดิ์ศรีใหญ่ในดาวดึงส์ ถ้ายกพระอินทร์แล้วไม่มีใครใหญ่กว่าไม่มีใครมีบุญมากกว่า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใคร่จะประกาศ อานิสงส์การทำบุญในพุทธศาสนาให้ทราบ จึงถามอินทกะเทพบุตรว่าอินทกะ เมื่อตถาคตมาใหม่ๆเธอก็นั่งตรงนี้ แต่ว่าเมื่อตถาคต ตั้งอยู่นานเข้าเทวดามาหมดดาวดึงส์เธอก็นั่งตรงนี้ เธอเป็นเทวดาที่มีมเหสักขาคือมีฤทธิ์มากมีบุญมากกว่าเทวดาองค์อื่นนอกจากพระอินทร์แล้วไม่มีใครยิ่งไปกว่าเธอ อยากจะถามว่าในสมัยที่เป็นมนุษย์เธอทำบุญอะไรไว้ จึงเป็นเทวดาที่มีอานุภาพมากอย่างนี้ อินทกะได้กล่าวทูลองค์สมเด็จพระชินสีห์ว่าพันเตภควาแค่แต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ในสมัยที่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นมนุษย์เป็นลูกคนจน ต่อมาบิดาตายก็ต้องเลี้ยงแม่ คำว่าเลี้ยงแม่ในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นการกตัญญูรู้คุณ สนองความดีของแม่ที่ท่านเลี้ยงมาอันนี้มีอานิสงส์สำคัญมากสูงมาก ต่อมาพระสงฆ์ในสำนักขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า เดินเฉียดบ้านเข้าไปก่อนเพล ได้นิมนต์พระสงฆ์ทั้งหมดประมาณสี่รูปเศษมาถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ในชีวิตของท่านท่านบอกว่าท่านจนมาก โอกาสที่จะบำเพ็ญกุศลไม่มี มีโอกาสคราวเดียวการบำเพ็ญสังฆทานคราวนี้คราวเดียว และก็เลี้ยงแม่ให้มีความสุขตามฐานะ เพียงเท่านี้พระพุทธเจ้าข้า ข้าพระพุทธเจ้าเกิดตายจากความเป็นมนุษย์มาเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานแก้วเจ็ดประการเป็นที่อยู่ มีนางฟ้าหนึ่งแสนเป็นบริวาร แล้วก็มีวิมานสวยสดงามมีความสุขมาก นี่บรรดาแต่พุทธบริษัทการบำเพ็ญกุศลในศาสนาขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ย่อมมีอานิสงส์สูงกว่าการบำเพ็ญกุศลแก่คนนอกศาสนามากอย่างอังคุละเทพบุตร ตอนนี้ก็การที่กล่าวมาอย่างนี้ก็เพราะว่าในการต่อไป ก็จะได้พูดถึงบุคคลที่บำเพ็ญกุศลในพุทธศาสนา ที่กล่าวมานี้แสดงว่าพระพุทธเจ้าทรงรับรอง ว่าเทวดามีจริง นางฟ้ามีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงพรหมโลกมีจริงนิพพานมีจริง ตายแล้วมีสภาพไม่สูญจริง อันนี้เป็นหนังสืออันเล่น ต่อไปก็ของดเรื่องเทวดา ประจำสดาวดึงส์ชั่วคราว เอาเป็นเทวดาจร นั่นคือเทวดาที่ไปเกิดใหม่ เพราะว่าอาตมาเองก็มีท่านผู้มีคุณมีพระที่มีคุณอยู่ท่านหนึ่ง ความจริงพระที่มีคุณกับอาตมาก็ดีกับ Watthasung ก็ดีเนี่ยมีมากว่าการมาอยู่ Watthasung ใหม่ๆอยู่ที่แรกก็ดี ยังไม่มีคนทำบุญทำกุศลมากไม่เป็นไร พอมีคนทำบุญทำกุศลมากเข้าผลประโยชน์มากเข้าเกิดกับพุทธศาสนา อาตมาก็เป็นคนไม่ดี ไม่รู้จักตามใจคนในทางที่ผิด ตอนนี้มีบุคคลคณะหนึ่งเป็นเจ้าของถิ่น เขาอยากจะได้ทรัพย์สินประเภทนั้นมาเป็นสมบัติของตน ว่าตัวอย่างของ Watthasung ก็มีอยู่ว่าวัดโทรมเพราะการขายวัดกิน พระพุทธรูปมากเพราะการขายพุทธรูปกิน และต่อมาวัดโทรมมีการเรี่ยไรทุกปีแต่ไม่ทำแบ่งกันใช้แบ่งกันกิน คนประเภทนี้จะเป็นใครบ้างอาตมาก็ไม่ทราบไม่รู้จักหน้า เป็นเพียงว่าก่อนที่จะมาทราบข่าวการเรี่ยไร แต่มาเข้าจริงๆปรากฏทุกสิ่งทุกอย่างโทรมเป็นปกติไม่มีการทำอะไรขึ้น ต่อมาคนประเภทนี้ก็เกิดขัดใจ หาทางกลั่นแกล้งทุกอย่าง เพื่ออาตมาไปจากวัดนี้อาตมาสร้างแล้วหลายชิ้น หลายอย่างลงทุนไปล้านบาทเศษเพื่อพระพุทธศาสนา ก็เป็นเงินของบรรดาแต่พุทธบริษัททั่วหน้าให้มา ก็คิดว่าเราทำเพื่อพระพุทธศาสนา วัดนี้เป็นวัดของพุทธศาสนาไม่ใช่วัดของโจร แต่เมื่อโจรมาใช้อำนาจอย่างนี้เราก็ยอมไม่ได้ มีความจำเป็นต้องอยู่ความจริงไม่อยากอยู่ เขาก็หาทางกลั่นแกล้งต่างๆฟ้องร้องบ้างหาทางโจษจันบ้างเปิดขยายเสียงด่าบ้าง ขยายเสียงก็เปิดที่ศาลาการประเรียนเก่าพวกเขามาก ก็มีพระกลุ่มหนึ่ง คณะหนึ่ง มีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์วัดสามพระยาเป็นประธาน แล้วมีท่านเจ้าคุณราช รัตนโมลี พระแก้วแจ่มฟ้า เจ้าคุณราชนกวีวัดอนงคารามเป็นเจ้าคุณเทพเวลานี้ แล้วก็เจ้าคุณสุธาธิบดีสวัยวัดไตรมิตร และสมเด็จพุทธาจารย์วัดสุทัศน์ แล้วก็มีเจ้าหน้าตรวจเจ้าหน้าตรวจการภาคเจ้าคุณเทพธรรมเจดีย์เวลาปัจจุบัน แล้วก็เจ้าคุณราช วัด เออลืมวัดจะแล้วนะ แล้วเจ้าคุณราชรองเจ้าหน้าตรวจการภาคองค์หนึ่งนี่ลืมชื่อท่านนึกไม่ออกกำลังป่วย <coughs> ทั้งหมดนี้รู้สึกว่ามีคุณหนักท่านช่วยเต็มกำลัง นอกจากนั้นก็ช่วยเหมือนกันแต่ไม่ประจันหน้านัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเจ้าคุณ วัดไตรมิตร คือว่าเจ้าคุณนึกชื่อไม่ออกที่แล้วเจ้าคุณสวัยวัดไตรมิตรนั่นนะ ที่มรณภาพวันที่สิบสองธันวาคม กับสมเด็จพุทธาจารย์วสุทัศน์ เป็นตัวตั้งตัวตีเจนจากับพระในจังหวัดอุทัยธานี ตรง เรียกว่าเป็นนักชนตรงในอันดับแรก ต่อมาก็จะคุณราชนกวีว่านงคารามเจ้าคุณเทพปัจจุบัน และเจ้าคุณราชนโมลี ไว้ไว้แก้วแจ่มฟ้า ก็เข้ามาเป็นตัวแทนขององค์สมเด็จว่าสมเด็จพุทธโฆษาจารย์วัดวัด วัดสามพระยา <coughs> ในที่สุดงานทุกอย่างก็เป็นไปเรียบร้อยปกติ ทุกอย่างเรียบ แล้วก็อันธพาลก็เรียบที่สุด นี่ปรากฏว่าเมื่อวันที่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อาตมากำลังป่วยมาก ทราบข่าวทางโทรศัพท์ว่ายาคุณ วัดไตรมิตรพูดไปก็นึกชื่อไม่ออกสุธาธิบดี ท่านมรณภาพ ก็คิดว่าพระองค์นี้มีคุณมาก Watthasung จะตั้งขึ้นมาได้และเจริญรุ่งเรืองเวลานี้ก็มีท่านส่วนหนึ่งที่มีกำลังสำคัญมาก ช่วยเหลืออยู่เบื้องหลัง ซึ่งว่าเป็นลูกมือของสมเด็จพระวัดสามพระยา ก็คิดในใจว่าอยากจะไปรดน้ำศพ แต่ก็นอนลุกไม่ขึ้น จะไปจัดงานสวดอย่างใดอย่างหนึ่งก็ยังไปไม่ไหว ถึงวันที่สิบแปดธันวาคมแล้วยังลุกจากเทือนจากที่นอนไม่ไหว ก็วันที่สิบแปดบังเอิญการคลายนิดหนึ่ง เวลาสี่โมงเช้า ก็นำนอนภาวนาอยู่ก็คิดถึงท่าน ว่าท่านมีคุณของผู้มีคุณของเรา เวลานี้ท่านตายแล้วท่านไปอยู่ที่ไหน อันดับแรกเราก็ต้องไปดูที่สำนักพญายมก่อนเพราะยังไม่กี่วันนัก อย่างน้อยที่สุดถ้าบังเอิญผ่านสำนักนั้นก็ยังไม่มีการสอบสวน เพราะว่าสำนักพญายมนี้ก็ไม่ได้ไปนาน ตอนป่วยสิบวันกว่าไม่ได้ไป พอไปถึงท่านลุงผู้ใหญ่นายบัญชีท่านก็ถาม ว่าคุณมาหามาถามถึงเจ้าคุณไสวใช่ไหม ท่านไม่เรียก ราชทินานาม ท่านเรียกชื่อเดิม ก็บอกว่าใช่ ถ้าบอกคนชื่อไสวที่เป็นพระเวลานี้ไม่มีบัญชีในเมืองนรก พอฟังเท่านั้นดีใจมากขนลุกซู่ชื่นบาน ก็นึกว่าพระคุณใหญ่ของท่านที่มีคุณของเรา เวลานี้ท่านไม่ต้องตกนรก ไม่ต้องทรมานแต่ความดีของท่านจะมีเป็นประการใดบ้างกับคนอื่นอาตมาไม่ทราบ ความไม่ดีของท่านจะมีที่ไหนบ้างอาตมาไม่ทราบ ทราบแต่ความดีที่ท่านลงทุนลงแรงทุ่มเทมากช่วยอาตมาให้ทรงตัวอยู่ได้ แล้วก็ช่วย Watthasung ให้เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ ไม่ได้คณะท่านทั้งหลายเหล่านี้ Watthasung ไม่ปรากฏภาพ สิ่งที่ปรากฏไปแล้วก็ปรากฏจะต้องถูกขาย เพราะพวกนั้นเขามีอาชีพขาย เขามุ่งเลยอย่างนั้นจะขายเท่านั้นอย่างนี้จะขายเท่านี้แต่คนพวกนี้ตายไปหมดแล้ว ไม่เหลืออยู่เวลานี้ไม่เห็นหน้าตายไปแล้ว เมื่อทราบว่าท่านไม่มีชื่อในบัญชีก็ดีใจ ก็ถามท่านนายบัญชีใหญ่ว่าท่านอยู่ที่ไหน ท่านนายบัญชีใหญ่ก็บอกว่าผมบอกก็ได้แต่ไม่ใช่หน้าที่ของผม ท่านต้องไปถามปัญจสิกขาเทพบุตรเป็นเลขานุการบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก ก็ลาท่านไปไปหาท่านปัญจสิกขาเทพบุตร ถามว่าท่านพระองค์หนึ่งที่ชื่อว่าไสว อยู่วัดไตรมิตรเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหน ท่านปัญจสิกขาท่านก็ไม่เปิดบัญชี ท่านก็ยิ้มท่านบอกนี่ยังไง นั่งอยู่ข้างๆคุณนี่ยังไงล่ะ คนนุ่งผ้าเขียวเป็นมันระยับแพรวๆแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวแพรวๆเป็นระยับ หน้าตาสวยสดงามผ่องใสมาก คนนี้น่ะคือสวัยวัดไตรมิตร ก็หันไปถามท่านท่านยิ้ม แล้วก็ต่างคนต่างยกมือไหว้กัน ที่เวลานี้ท่านไม่ใช่พระซะแล้วเป็นเทวดาไปแล้ว ถามท่านว่าท่านมาอยู่ชั้นดาวดึงส์หรือท่านตอบว่าใช่ ท่านบอกว่าขอบใจนะ ที่ช่วยผมอยู่มาก ถามว่าช่วยอะไรท่าน แต่ว่าการที่นิมนต์ไปที่วัดเนี่ย ผมไม่ได้หมายความว่าถวายเงินถวายผ้าไตร แต่ช่วยกำลังใจผมให้มีความชื่นบานในบุญกุศลของท่าน กำลังใจของผมก็มีปีติที่พระที่ผมช่วยไว้ เป็นผู้ชนะความชั่วและชนะความ ทรุดโทรมมีแต่ความรุ่งโรจน์ทำให้วัดวารามรุ่งโรจน์ขึ้น ทำให้พระพุทธศาสนาเด่นขึ้น ก็ถามได้ว่าท่านตายในขณะที่ ไปดูงาน ถ้ามีกำลังใจเป็นกุศลส่วนไหนจะมาสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ได้ ท่านก็ตอบว่าจงอย่าลืมว่าผมไปในงานของพระศาสนา เขาจะตรวจสอบวิชาความรู้ของนักธรรม ผมไปนั้นจิตผมเป็นธรรมจริงๆไม่มีกังวลอื่นไม่มีกังวลอื่นช่วย ไม่ใช่จะไปคิดอยากได้เงินอยากได้ทองมันอยากได้ที่ไหนมันก็ไม่ได้ เพราะงานนั้นไม่มีค่าแปรเจี๊ยะไม่มีเงินไม่มีทองมีอย่างเดียวคือจ่าย ผมไปค่าพาหนะผมก็จ่ายจากทุนของผมเองผมไปเพื่อศาสนาจริงๆกำลังใจของผมไปเพื่อบุญเพื่อกุศลเพื่อให้ความเป็นธรรม เวลาที่ป่วยลงมาปั๊บรู้สึกว่าการงูบลง หน้ามืดพอหน้ามืดไม่เห็นสิ่งภายนอก ก็ปรากฏสิ่งที่ภายในปรากฏปรากฏขึ้นเนื้อนั่นคือพระพุทธรูป ในพระอุโบสถพระทองคำภาพท่านปรากฏชัดเห็นแสงสว่างมาก ยิ่งดูยิ่งชัดยิ่งดูยิ่งชัด หนักเข้าใกล้ถึงวาระจริงๆเห็นท่านยิ้ม พอท่านยิ้มผมก็หมดความรู้สึกอีกที ตอนนี้ปรากฏว่ามีร่างกายมาอยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลก มีวิมานแก้วสามประการเป็นที่อยู่ มีนางฟ้าห้าพันคนเป็นบริวาร ก็เลยบอกว่าท่านเจ้าคุณได้เปรียบนะ เป็นพระไม่มีเมียแต่เป็นเทวดามีเมียทั้งห้าพันคนอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน เวลาเหลือยี่สิบวินาทีจะหมดเวลาก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและผู้อ่านทุกท่านสวัสดี